ที่สถานการณ์ข่าวต่างประเทศบ้างนะคะ เป็นคดีที่เรียกได้ว่าค่อนข้างอื้อฉาวนะคะสำหรับผู้อำนวยการ IMF ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ล่าสุดนั้นศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวนายโดมินิกสเตรานะคะด้วยวงเงิน หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ขณะที่ตัวเขาเองนั้นก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการ IMF นะคะ พร้อมทั้งยืนยันด้วยว่าตนเองนั้นไม่ได้มีความผิดตามข้อกล่าวหาค่ะนายสเตราคานได้รับการได้รับอนุญาตให้ประกันตัวแล้วด้วยวงเงิน หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายหลังที่เพิ่งถูกปฏิเสธขอประกันตัวไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่ในความพยายามยื่นขอประกันตัวครั้งที่สอง ทนายความของอดีตกรรมการผู้จัดการ IMF ระบุว่าระบุต่อผู้พิพากษาศาลนครนิวยอร์กว่า ลูกความของเขาไม่คิดหลบหนีพร้อมให้ยึดหนังสือเดินทาง และพร้อมถูกกักบริเวณในอพาร์ตเมนต์ในแมนฮัตตันของตนเอง โดยนายสตราคานนั้นจะต้องถูกกักบริเวณในอพาร์ตเมนต์ที่มีกล้องวิดีโอ คอยตรวจสอบความเคลื่อนไหวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงมีเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธอย่างน้อยหนึ่งคนอยู่กับเขาตลอดเวลา ทั้งนี้นายสตราคานเพิ่งลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ IMF พร้อมระบุว่าจะต่อสู้คดีที่ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศ พนักงานทำความสะอาดโรงแรมในนครนิวยอร์กอย่างถึงที่สุดขณะที่นายกรัฐมนตรีอังเกลาเมอร์เคิลของเยอรมนีและนายโฮเซมานูเอล บาโลโซนะคะประธานกรรมาธิการสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นั้นก็เห็นตรงกันนะคะว่าแม้ผู้แทนจากนานาชาติเศรษฐกิจเกิดใหม่จะมีสิทธินะคะที่จะได้ลงดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ IMF แต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่หลายประเทศยุโรปนั้นยังคงต้องเผชิญวิกฤตการเงินแล้วก็หนี้สาธารณะอย่างหนักนั้นทำให้ผู้แทนจากยุโรปเข้าดำรงตำแหน่งผู้นำ IMF ในปัจจุบันเอ่อขอโทษนะคะ ทำให้เดี๋ยวนะคะจากสถานการณ์ยังคงต้องเผชิญนะคะวิกฤตการเงินแล้วก็หนี้สาธารณะอย่างหนักการให้ผู้แทนจากยุโรปเข้าดำรงตำแหน่งผู้นำ IMF ในปัจจุบันจึงน่าจะเหมาะสมกว่านะคะและมาว่าและแม้ว่าในขณะนี้นางคริสตินลากาดรัฐมนตรีคลังของฝรั่งเศสนั้นจะเป็นตัวเต็งที่จะรับตำแหน่งต่อจากนายโดมินิกสตราคานนั้นแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีแรงกดดันจากประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่ต้องการให้ยุติบทบาทของชาติตะวันตกที่มีมาอย่างยาวนานในองค์กรแห่งนี้ก็ทำให้ชื่อของนายเคมาลเดวิสนะคะซึ่งก็เป็นอดีตเจ้าหน้าที่สหประชาชาติชาวตุรกีนั้นขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆที่มีโอกาสจะได้รับเลือกเช่นกันค่ะ